ทำ Battle Log ต่อ <laughs> อัด Battle Log ละ
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้นั่นนั่งบนรถรถถังตลกสัตว์
เออเข้าท่าดีไอเดีย
ข้างหน้าข้างหน้าเพิ่งนั่งอยู่บนรถถัง
ให้ให้ อารมณ์เหมือน
We have taken objective Duff.
รถที่อินเดียครับ สองแถวอินเดีย <laughs> กับ รถที่เจ๊ง
We have taken objective Charlie.
เฮียรถถัง
อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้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 อันนี้ ไม่ได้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  โอ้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  ถอยก่อนเดี๋ยว เปลี่ยนทิศทันที ระวังนะครับพี่ บนหัว
มันปีนขึ้นไป
ค่อยๆเติมเท่าไหร่
โอ้ป้อมปืนใหญ่
อุ้ย อันนี้สู้บ่ได้
A sentry kit is available near your location.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
เออตายคำป้อมปืนใหญ่
แหละ double kill กำลังจะวิ่งเข้าไปข้างล่างมัน ไม่ถึง
ตายคำห้องปืนใหญ่เลย
ปืนใหญ่นี้เอาแอสซายิงลงไหมฮะ
ไม่ลงอ่าเอาจะเอาที่ยิงยิงยิงใส่ป้อมมาเลยก็ได้ครับเหมือนที่ยิงรถอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรเรา
เหมือนยิงรถปกติ
เราหัด medic ต่อ
เป็นรถถังเป็นรถถังเอารถถังเลยครับมาขับ
อืม
อ่าอะไรวะ อะไรเนี่ยอยู่ดีไอ้ที่นี่มันอะไรเนี่ย
รู้สึกตัวเลยว่ากาก
กับ
โอ้ โอ้โหเยอะ ข้างๆก็มาอะไรก็มา หาพี่เลสดีกว่า
เห็นรถถัง
อือหือ squad เรา under fire
Braucht jemand Erste Hilfe? Erste Hilfe! Das Zeug nützt was. Erste Hilfe! Nimmt schon!
โอ้โห โอ้โห แก๊สกันเน็ตที่ฆ่าได้ทั้งฝูง
มาลืมผมใส่ไม่ทันใส่หน้ากาก
หามาก อ๋อไม่ใช่ไม่ทันนะมันใส่ไม่ได้เลย
We have taken objective Butter.
เอากำ มัวแต่ดูกัน
We have taken objective Charlie.
<laughs> ตายอยู่ข้างใน
Sperr gesichtet!
โอ้โห
We are losing objective Charlie. We have lost objective Butter.
เอารถถัง
อืม
แก๊ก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 
โอ้โห
We have lost objective Charlie.
อืม เอ้า B ก็ lost
We have lost objective Duff.
D ก็ lost โอ้โห หลุดล่วงหมด ขึ้นไปที่ด็อกใหม่ก็ได้ อืมอืมอืม แลดูเหมือนว่าด็อกจะลำบาก เอ้า ได้แล้วเฉย
ไม่ดู
ไอ้บ้า ตกใจหมด
We are losing objective Duff.
Ich werfe eine Granate, aufpassen!
We have taken objective Charlie.
โอ้โห แปดสี่ไม่ตาย บ้าสุด
โอ้ระเบิดตายไปเลย
ไอ้วิธีเปิดล็อกนี่ทำไงนะครับ
เปิดล็อกอะไรครับ
เปิดล็อกประตูที่มันล็อกอยู่ฮะทำลายประตูทำไงฮะ
ก็เอาปืนยิงมันนะครับ
ปืนอะไรฮะ
ปืนต่อต้านรถถังอะไรก็ได้ครับ
อ๋อยิงเข้าไปในประตูเลยใช่ไหมฮะ
เอาปืนต่อต้านรถถังหรืออะไรก็ได้ยิงไปเลยฮะมันก็หลุดเอง ยัดไปเลย ถ้าปกติก็ไม่ support ก็
Sentry kit available near your location.
ซีโฟ ไปแปะ ซีแตกแล้วแจ้ แงะรถแข็ง
เข้าแล้วเข้าแล้วดีแตกแล้วเรียบร้อย ย่อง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  อุ้ย อื้อหือ เป็นฝูง ไอเราก็นึกว่ามีตัวเดียวอู้ <laughs> โอ้โห sniper มัน กี่ตัววะเนี่ย ไปลงที่พี่เน็ตดีกว่า แลดูจะบาดเจ็บกันนะครับเอานี้ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่แน่ระเบิดไปแดก ตายไปเลย <laughs> anti-tank grenade เคลี้ยงเข้าไปตายเลย
โอเค เรามี healing healing
อุ้ย
โดนอะไรครับ
รถเศษรถข้างหน้ามันระเบิด
ขอแอบขึ้นไปดูหน่อย
เสียงอะไรวะ มันยิงกระเด็นไปแล้ว
Aufpassen, ein Späher! Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat!
ไอ้เหี้ยมันจะรู้แล้ว เปลี่ยนที่ดีกว่า
Sanitäter gesichtet!
We have lost objective Edward.
โอ้โหตายพร้อมกันเลย
Hier,
ตายพร้อม sentry เลย sentry มา
อุ้ย โอ้โห
เอาไปปะระเบิดซะหน่อย
ข้างล่างฮะ <laughs> sniper สองตัว อืม
โอ้โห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 
sniper ที่ E สองตัวครับ วิ่งไปก็ได้
อี
Das ist einer ihrer Speer!
อุ้ย โอ้โห ผมจะแม่นไปไหนวะเนี่ย อืมอันนี้แว่นแม่นจริง วิงมัสแมนอะไรเนี่ย ปืนนี่ดีแฮะ
อ่ะตายกลิ้งไปแล้วหนึ่งตายไปแล้วสองใครอีก
บนดอยบ่มีแสงสี
ตายไปแล้วสาม
โอ้งั้นน่าจะหมดละ ไม่ไปละ
ใครวะ
Return to the combat area.
โอ้ย
ไม่มีแล้วหมัง
ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีแล้วหมัง
ไม่น่าจะมีแล้ว
Das ist ein Panzer!
ไปไปกัน ต่อ
We have taken objective Edward.
บียึดไม่ได้เลยบีโหดสัตว์
Panzer!
มีรถถังอยู่ที่คันหนึ่งฮะ อุ้ย ไอ้เหี้ยยังอุตส่าห์เห็น ไอ้ตัวเดิมแฮะ แม่นไหนตัวนี้แม่น
โอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยกำลังยิงกำลังยิงเครื่องบินอย่างเมามันก็โดน sniper ยิงตาย
sniper ตัวตัวที่มันใช้ Lone Wolf น่ะจะมีตัวหนึ่งที่พื้นสีฟ้าๆน่ะไอ้นั่นแม่น
ซีโดนยึดแล้ว โอ้แม่งเต็มดอยเลยแสด โอ้ตายอีก
We have lost objective Charlie.
มันต้องออกมาไอ้เหี้ยเกือบตาย กระดึบกระดึบไอ้เหี้ยตายอยู่ดี อะไรระเบิดได้ลูกหนึ่ง เออ
อ่ะกระสุนไป
อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะงั้น มาลง ย่อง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 
Feindpanzer da drüben!
ตรงนั้นเต็มเลยข้างล่างแม่งเป็นยุงเลยอะ
Ich werfe eine Granate!
ไอ้เหี้ยข้างล่างนี่ลงไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยพลาด
โอ้โดนระเบิด
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้อยากลง โอ
ไหลไหลลงมาข้าง้ล่างเกือบตาย
เกือบตายจริง
Halfway there, the enemy has the upper hand.
โอ้
Erste Hilfe, nimm schon! Ich werfe eine Granate!
เอากำ
เหี้ยแก๊สแก๊ส
แกดไอ้เหี้ยโยนไปติดขายนั่นหนึ่งพิกเซล ทุเรศจริง
โอ้ตาย
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งมีสองคน
กำลังโยนไปไม่ขาโผล่พอดีอะไรวะเนี่ย
ตายเกลื่อน
ตายเกิดจริงอันนี้ ไวเปอร์สู้ไม่ได้
เอาเหี้ยติดก้อนหิน โอ้โหตายอีก
We have lost objective Edward.
Aufpassen! Feindlicher Soldat!
อ่ะตายรัว
Seht ihr ihn? Sturmsoldat!
ฝั่งมันมีแต่ sniper พอรถถังมาที่จบเลย
We are losing objective Duff.
ๆมัน นำไปแล้ว มันยึดหมดเลย
ไอ้เหี้ย objective ดีก็ lost เนี่ย
อ๋อสิ่งมาก
ฮอตพอตหน่อยเถอะ โอ้โหวิ่งกันอย่างยุง
We have taken objective Butter.
ทำอะไรไม่ได้เลยข้างบนนี่ อันตรายโคตร
แอบเข้าข้างๆไป แอบไปยึดซีก่อน
ไอ้เหี้ย แอบมายึดดีก่อน
A sentry kit is available near your location. We have taken objective Charlie.
เอ้าจิ้มไม่ตาย อือหือ ด็อกนี่จิ้มไม่ตายแฮะ ลงด็อกลงด็อกไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไรวะ โอ้เล็งตัวนี้โดนอีกสไนหนึ่งยิง
เลย โอ้โห โอ้โหรถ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  เพื่อนเราต้านได้อีกนานไหม
We have lost objective Charlie.
แตกหมด อ้าวทำไมแม่งโดนยึดรัวๆให้มีใครโหดเลย
อื้อหือ ตรงไหนฮะ
ทุกจุดอะครับ
We have an airship en route.
อืม
อะไรวะเดินออกมาแม่งเห็นหน้าปุ๊บก็ตายเลย
sniper มันแม่นนะครับ
นะ ไอ้ที่ aimbot เปล่าวะแม่นเกินนะ
แม่นมากครับ
น่าจะ aimbot นะครับ ดูดิ อ๋อแต่ก็ไม่ได้โดนหัวทุกลูกนี่หว่า ที่ยิงไปแปดสิบตัวแล้วขี้โม้มาก
<laughs>
ขี้โม้มาก
อาจจะแม่นเป็นปกติก็ได้ครับ ต้องมองมันในแง่ดีก่อน
Our airship has arrived.
ไปที่มอสมาแล้ว
ดูดิยิงไปแปดสิบสามตัวแล้วขี้โม้สัตว์
มันก็แม่นนะครับ แม่นเกินไปอ่ะ
ดิแปดสิบสามแปดไอ้นั่นน่ะไอ้คนแรกน่ะขี้โม้สัตว์ โอ้อะไรไม่รู้วิ่งดันเข้ามาเต็มไปหมดเลยทีดี
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยเอา ซี โฟร์ ไปแปะรถถังระเบิดไปเลยสะใจจิบจิบ
We have taken objective Duff.
โคตรหวาดเสียวตอนวิ่งเข้าไปนี่ลุ้นมาก
โอ้โหยิงโดนนี่ก็การ์ตูนละ
ไม่ใช่ปีนขึ้นไป โอ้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 วิ่งไปวิ่งมาหน่อยเดี๋ยวแม่งออกนอกแอเรีย
Flugzeug, seht ihr das? Da drüben, feindlicher Späher!
โอ้ เยอะแฮะ เต็มดอยเลยอะ
ไอ้เหี้ยโดนยิงหน้ามืดนอนก่อน
เอายาหม่องไหมครับ
หน้ามืดตาลาย
มันอยู่ด้านบนนะครับ คล้ายจะเป็นลม
ทาสมับและจมูก
โอ้ โอ้โหอยู่ตรงหลังเราเนี่ยครับมีสองตัว เป็น sniper
หน้าก็มีครับ
ระวังนะครับพี่มี sniper อยู่ตรงแถวๆพี่ครับ
หน้าก็มีหลังก็มีครับไม่รู้จะหลบทางไหนดีวะเฮ้ยวิ่งมั่วๆแล้วกัน
อ่ะผมเกิดพี่พี่อะ
โอ้ยตายไปเลย หน้าก็มีหลังก็มี
โอ้ โอ้โห แม่นแบบ
โอ้ยเหี้ย
แม่นจนน่ากลัว เอา under fire
We are losing.
ไอ้เหี้ย อุ๊ย อือหือ เบฮิมอสล่วงอ่า
We have lost objective Duff.
Objective Dog กำลัง
Ein Speer!
อื้อหือ แม่นแม่นมาก
A sentry kit is available.
โอ้ระเบิดเลยอ้าวไม่ระเบิด
อืม
รีฟีดก่อน ยิงไปร้อยตัวขี้โม้ไปไหมน่ะ
<laughs> ไม่รู้นะครับ
<laughs>
แต่เลเวลมันก็
ขี้โม้ไปไหมน่ะ
เลเวลมันสูงมากเลยนะแต่ดูขี้โม้มากจริงๆฮะ ปิงก็น้อยด้วย
เล่นเล่นของ พี ซี เซ็งเงี้ยเพราะไม่รู้อันไหน aimbot
<laughs>
ของเพย์มันไม่มี aimbot
อืม
aimbot นี่ต้องรอสักพักอะมันถึงจะได้ปราบ มันยังไม่รู้จักช่วงนี้
เทรนข้อมูลอยู่
<laughs> ช่วงนี้มันยังไม่รู้จักอันไหนคือบอทเนี่ย
แต่ก็